สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมและคณากุมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่จะสื่อสารในดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้จะเป็นดวงทั่วไปนะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ในการติดตามสนับสนุน ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ บางคนก็อยู่ด้วยกันมาอย่าง ยาวนานมากนะคะ นานมากจริงๆแบบว่าตั้งแต่ผู้ติดตามหลักสิบนะคะหลักร้อยหลักพันมาหมื่นนะคะ แล้วก็แสนนะคะ นะคะอามาดูกันนะจ๊ะ ไพ่จะให้แนวทางอย่างไรนะคะ <clears throat> Three of Cups สามถ้วยนะคะ Page of Cups นะคะ พลังงานของ The Star The High Priestess Three of Wands นะคะ Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ แปดไม้เท้านะคะ สองไม้เท้า Nine of Cups เก้าถ้วย และก็ Queen of Cups นะคะ ชาวราศีกุม ชีวิตดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นมากๆนะอืม มีเรื่องให้คุณรู้สึก รู้สึกสบายใจนะคะ เป็นเงินเป็นทองนะคะ ถ่ายทอดวิชาแล้วก็เติมไฟ ตัดขาดจ้ะมา สำหรับในชีวิตของคุณก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่วงอายุไหนก็แล้วแต่นะ แฟนคลับก็มีเยอะนะคะ มัน มันก็ล้วนแต่เป็นปัญหาใหญ่ในระดับชีวิตของคุณนะคะ มีเรื่องให้คุณรู้สึกต้องลุ้น นะคะ หรือคอยแก้ไขปัญหาให้กับคน ที่เป็นบริวารที่อยู่รอบๆตัวคุณนะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหรือว่า บุตรหลานบริวารต่างๆนะคะ แต่ในช่วงเวลานี้ความเหนื่อยใจของคุณน่ะมันหายไปเนาะ คุณรู้สึกอารมณ์ดีมากขึ้นนะคะ รู้สึกมีความสุข รู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าชีวิตเรากำลังปลอดภัยแล้วนะคะ หลังจากที่โดนทำร้ายลับหลัง โดนคนไม่จริงใจนะคะ ตั้งใจเข้ามาทำร้ายชีวิตของคุณนะคะ แต่พลังงานตรงนั้นก็ค่อยๆหายไปแล้ว เหมือนชีวิตของคุณกำลังได้รับพรอันประเสริฐจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขากำลังถ่ายทอดมาถึงตัวคุณ หลายๆคนก็จะได้เรียนรู้ศาสตร์อะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะไปเรียนภาษา เรียนสายเฉพาะทางเรียนในสิ่งที่ตัวเองสนใจเรียนทำอาหารอะไรต่างๆก็มีขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งเหมือนคุณจะได้ไปเรียนสิ่งที่มันจะไปต่อยอดเป็นอาชีพเพราะว่าเหมือนทำแล้วจะต้องได้เงินได้ทองมานะคะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขของชาวราศีกุม นะคะอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่มันคุกคามคุณมาอย่างยาวนานกำลังได้รับการตัดขาดนะคะ ดับสิ้นตัดจบแล้วนะคะก็จะเป็นเช่นนี้นะคะสิ่งดีๆจะหลั่งไหลเนาะเงินทองก็จะไหลมาเทมานะคะเรามาดูในส่วนของดวงการงานนะคะในเรื่องงานเป็นยังไงนะคะไพ่สื่อสารออกมาอย่างไรบ้างนะคะสิ่งที่ไพ่บอกกับคุณนะคะเขาก็บอกว่าในช่วงเวลานี้ นะคะหลายๆคนเหมือน เพิ่งเปลี่ยนงานไหมคะเพิ่งเปลี่ยนงานแล้วก็ที่ผ่านมาก็รู้สึกกล้ากลัวๆนะคะไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่เพราะว่า งานที่คุณได้ทำอะนะคะมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเองพยายามเองค้นคว้าเองอะนะคะแต่ตอนนี้ดีขึ้นคุณสามารถจับต้นชนปลายทำความเข้าใจกับองค์ความรู้ที่มันไม่ซับซ้อนได้มากขึ้นนะคะรู้สึกรู้สึกสบายใจแล้วก็ รู้สึกเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีมากขึ้นนะคะไม่ไม่ได้แปลกแยกแล้วเพราะว่าแต่ก่อนก็คุณน่าจะโดนกอสซิบนินทาเยอะอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้คือเป็นพลังงานที่ดีแล้วนะคะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ในตรงนี้นะคะ เขาก็บอกว่าการงานของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นหลายๆคนจะได้รับมอบหมายงานที่มันค่อนข้างท้าทายนะคะอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่งานชิ้นใหม่อะไรต่างๆเข้ามาแล้วเขามอบหมายให้คุณต้องทำนะคะซึ่งคุณก็อาจจะเป็นน้องใหม่ในองค์กรแล้วก็ได้ รับงานใหญ่เลยนะคะก็อาจจะมีคนหมั่นไส้อยู่บ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะแต่ถามว่าในศักยภาพในตัวคุณเนี่ยนะคะคุณจะสามารถทำงานนี้ได้สำเร็จไหม คุณทำได้สำเร็จค่ะคุณจะได้รับคำชื่นชมจะได้รับถ้วยรางวัลจะได้รับคำสรรเสริญจะได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาจากหัวหน้าเจ้านายต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เดือนนี้ดวงการงานของชาวราศีกุมกำลังราบรื่นดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะหากใครเป็นสายงานอิสระนะคะทำมาค้าขายเป็นนายตัวเองนะคะทุกๆประเภทนะนะคะก่อนหน้านี้ก็ซบเซาอยู่เหมือนกันนะคะเหมือนลูกค้าก็หาย เหมือนโดนแย่งลูกค้าไปนะคะหรือว่า อาจจะด้วยลูกค้าแบบไม่ค่อยใช้เงินไหมนะคะภาวะเศรษฐกิจไม่ดี นะคะ มันก็มีผลนะคะต่อธุรกิจของคุณอยู่เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าในเดือนกันยายนเนี้ย เออลูกค้าที่หายไปก็จะกลับมานะ อืม จะกลับมานะคะ ซื้อสินค้าคุณมาใช้การบริการในธุรกิจของคุณนะคะ อืม เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณก็ดูมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าดูมีไฟในการทำงานมากๆกันนะคะ เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ยแบบค่อนข้างจะเฉื่อยนะคะ เหมือนอารมณ์ไม่ได้ก็ทำไม่ได้จริงๆอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คุณเหมือนรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรมาถ่วงใจคุณ คุณก็จะสามารถทำงานได้อย่างยาวๆ ราบรื่นอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้น ผลประกอบการอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจนะคะ ในเดือนนี้เนาะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นกับการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานประจำหรือว่างานอิสระต่างๆนะคะ อืม หลายๆคนนะคะ อยู่ที่เดิม แล้วก็รู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกว่า มันจำเจจังเลย มันน่าเบื่อกับบรรยากาศในการทำงานในเรื่องของ ความไม่น่าไว้วางใจกับเพื่อนร่วมงานอะนะคะ ดูมีลับลมคมใน คุณก็อาจจะแอบหางานแบบลับๆนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้กำลังคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ ซึ่งเขาอาจจะตอบรับนะคะ ให้คุณไปทำงานร่วมนะคะ เป็นสายงานการให้คำแนะนำปรึกษา เป็นองค์กรต่างชาติต่างประเทศได้ด้วยนะคะ เป็นลักษณะงานที่คุณจะต้องคุยกับต่างชาติเยอะแต่ต้องเป็น video conference อะไรพวกนี้นะคะ อ่า เป็นการสื่อสารในแนวนี้ แต่ก็ดีนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดีนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของดวงการเงินนะคะ ก็ยินดีด้วยเดือนนี้คุณหายใจคล่องมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในอดีตนะคะ ก็โดนมาเยอะอยู่เหมือนกัน The High Priestess เนี่ยนะคะ มันเป็นพลังงานแบบของความหวั่นใจนะคะ คิดมากกระวนกระวาย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายผสมกันอยู่ตลอดนะคะ แล้วคุณก็ไม่สบายใจนะคะ อืม พอรายได้มันตกมันก็ทุกข์นะทุกคน เพราะว่าคุณมีค่าใช้จ่าย คุณมีเรื่องปากท้อง คุณมีการดูแลคนที่อยู่รอบๆตัวคุณก็พลอยลำบากไปด้วยนะคะ แต่เดือนนี้เป็นข่าวดีนะคะ คุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทรงๆตัวนะคะ มันก็จะฟื้นขึ้นมานะคะ การค้าขายลูกค้าจะกลับมาเยอะแล้วนะ ลูกค้าจะมาอุดหนุนคุณเยอะมากนะคะ คุณจะมีกำลังใจในการทำงานนะ เพราะว่าเราขายของดี เราก็ต้องมีกำลังใจใช่ไหม เห็นการเงิน เห็นสภาพคล่องที่ดีขึ้น เดือนนี้เงินทองจะไหลมาเทมานะคะ เข้ามาอย่างง่ายดาย ไม่ได้มีอะไรมาขัดขวางคุณ ถ้ามีศัตรูคอยกลั่นแกล้งนะคะ พลังงานมันเป็นเรื่องของการตัดขาด ก็จะตัดไม่มีแล้ว เขาไม่สามารถที่จะไล่ล่าอะไรทำร้ายอะไรคุณได้นะคะ ก็หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นนะคะ เกิดในเรื่องของความร่ำรวยนะคะ อ่า บางคนก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้นะคะ จากคุณพ่อคุณแม่จากบรรพบุรุษหรือว่าบางคนก็อาจจะได้ไปเรียนนะคะศาสตร์เฉพาะทางกับผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะก็อาจจะได้นำความรู้ตรงนี้มาประกอบอาชีพนะคะก็จะส่งผลเหมือนกันนะทำให้คุณ มีความหวังกับชีวิตมากขึ้นนะคะรู้สึกดีที่ทำได้รู้สึก มีความสุขรู้สึกมีความหวังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมค่ะนะคะในเดือนนี้เป็นเดือนที่รู้สึกเบานะคะเบาสบายนะคะไม่วิตกกังวลอะไรใดๆแล้วนะคะต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของดวงสุขภาพกันในด้านของสุขภาพเนี่ยนะคะก็ มีปัญหาในเรื่องของช่องท้องระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดีเนาะทานอะไรเข้าไปนิดนึงก็แบบแน่นแล้วนะคะแล้วก็เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็เป็นปัญหาเรื้อรังเหมือนกันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายตัวนะคะบางคนแน่นหน้าอกนะหายใจไม่อิ่มในทั่วท้องนะคะอืม แล้วก็มีอาการแบบหงุดหงิดหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะซึ่งมันก็อาจจะมาจากความเครียดที่สะสม หลายๆอย่างนะคะเป็นความกดดันในชีวิตด้วยการทานอาหารไม่เป็นเวลา ความเครียดการไม่ได้ออกกำลังกาย มันสะสมกันมา แต่ทีนี้คุณดูค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอยู่เยอะเหมือนกันเพราะว่าในนี้มันเป็นไพ่พระจันทร์ใช่ไหม น้ำขึ้นน้ำลงนะคะเกี่ยวกับน้ำในร่างกายของเหลวในร่างกายเนาะนะคะอารมณ์แปรปรวนด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นพระอาทิตย์อะค่ะมันดูสว่างไสวขึ้นนั่นแปลว่าคุณดูสดใสขึ้น คุณไม่หมองไม่เศร้าหน้าไม่คล้ำตอนนี้แบบคุณรู้สึกสดชื่นขึ้นแล้วก็ในแต่ละวันน่ะคุณจะมีกิจกรรมที่ ที่เยอะขึ้นไม่หมกมุ่นในการทำงานมากเกินไป นะคะมันเหมือนสามไม้เท้าก็เหมือนเป็นการกระจายกิจกรรมนะคะแบบบางคนก็สามารถแบ่งเวลาไปออกกำลังกายได้ดีมากขึ้น แบ่งเวลางานเวลานอนเวลาออกกำลังกายคือสามส่วนเนี้ยนะคะทำได้ดีขึ้นนะคะ อืมเวลากินด้วยนะคะก็ทีนี้สุขภาพคุณก็ดีขึ้นนะเพราะว่าคุณก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วบางคนแบบเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมันก็ไม่ได้หายทันทีเนาะ มันก็ต้องใช้เวลาค่ะ แต่ว่าในเดือนนี้ จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ทุกอย่างที่คุณดูแลสุขภาพมาไม่ว่าจะเป็นการลดหุ่น นะคะออกกำลังกายควบคุมอาหารเพื่อลดไขมันใช่ไหม คุณจะเพียวนะ <laughs> คุณก็จะตัวเล็กเหมือนเด็กนะคะเพจอัพคัพนะคุณก็จะดูดีขึ้นการแต่งตัวก็จะง่ายก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าเออชีวิตมันมีสีสันอะไรประมาณนี้หรือว่าสุขภาพอะไรต่างๆก็ดีขึ้นมากๆนะคะเป็นจุดที่คุณรู้สึกสบายร่างนะคะสบายร่างกายเคลื่อนไหวคล่องตัวง่ายขึ้นอารมณ์ดีด้วย แล้วก็มีการตัดสินใจที่เป๊ะเฉียบขาดรวมไปถึงความกระตือรือร้นในการทำงานเนี่ยความคล่องตัวเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะเมื่อก่อนเฉยมากนะจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ อุ้ยอ้ายมากเลยนะคะ มันเป็นความเฉื่อยช้านะคะเพราะกว่าจะตัดสินใจทำได้นะคะแต่ ในเดือนกันยายนก็จะคุณกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงมาก หลายๆคนก็อาจจะเลือกที่จะทานวิตามิน กระตุ้นนะคะให้ตัวเองรู้สึกมีพลังขึ้นก็ได้ วิตามินอะไรต่างๆนะคะอ่ะก็ดีขึ้นค่ะ โดยรวมภาพรวมดีมากๆในเรื่องของสุขภาพนะคะ อยู่ในเกณฑ์ของความปลอดภัยนะคะ เรามาดูในส่วนของดวงความรักนะคะ ความรักของคนโสดชาวราศีกุมเป็นยังไงนะคะ เอ่อเท่าที่ดูขึ้นมาก็ยับเยินอยู่เหมือนกันนะคะ มีประสบการณ์ที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาเรื้อรังในชีวิตอยู่เหมือนกัน บางคนโดนแฟนเก่าคุกคาม โดนแฟนเก่าแบบ ตื้อนะคะ เหมือนเขาไม่ปล่อยคุณนะ พยายามจับคุณนะนะคะ เออหรือคนคุยของคุณก็ได้นะ ใครก็แล้วแต่ที่เคยเข้ามาในเชิงของการมีใจให้กับคุณนะคะ คือดูเขาพยายามวางแผนอะไรบางอย่างลับหลังคุณแล้วก็แบบ แผนแผนการนะบางคนอาจจะโดนทำเสน่ห์นะคะ จากแฟนเก่าคนรักเก่านะ พยายามที่จะดึงคุณกลับไปด้วยด้วยมนต์คาถานะคะ ด้วยสิ่งเร้นลับนะ ไม่ได้ผลหรอกนะทำอะไรคุณไม่ได้เพราะอะไรคุณฝันแม่นนะ คุณรู้ตัวทันนะ มันเป็นช่วงเวลาของการตัดขาด ตัดขาดจากเวรกรรม คนรักเก่า คนคุยเก่า ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ดีกับคุณที่ไม่ใช่คู่ของคุณถูกตัดนะคะ ดับสิ้นไปนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นคนโสดนะคะ คุณก็จะเจอความรักไงคะ <laughs> คุณจะเจอความรักที่เป็นคู่กิ่งทองใบหยกของคุณนะคะ ไม่ใช่กิ่งทองใบแพทย์นะนะคะ อันนั้นก็ไม่ไหวนะ <laughs> นะคะ เป็นบ้ากันพอดี อันนี้เป็นกิ่งทองใบหยกนะคะ คุณก็จะได้เจอคู่ที่ดวงสมพงษ์กัน นะคะ คนที่มีพลังมาส่งเสริมให้แก่กันและกัน คนที่มาปลุกใจคุณได้นะคะ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ซึ่ง ก็เป็นความรักที่ราบรื่นมากนะคะ ทุกคน คนคนนี้เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมเนาะ ก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้ามาด้วยความตรงๆนะคะ สื่อสารกับคุณตรงๆอ่ะ ไม่ได้มีลับลมคมในอะไรอ่ะนะคะ ชอบก็คือชอบ แล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นความรักที่คาดหวังถึง การไปต่อด้วยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะสมหวังกับความรักนะ คุณจะได้เจอ ใครสักคนหนึ่งที่ดีกับคุณมากพอที่จะสามารถเป็นเนื้อคู่ตัวจริงกับคุณได้ แต่ส่วนที่แบบเลื้อรังกันมานะคะ ถึงเวลาตัดขาดแล้วนะ เพราะว่าดูแบบลักษณะของมันมีคนเสียดายคุณอยู่อะถามว่าเป็นแฟนเก่าไหมครูอ้อมมองว่าเป็นเป็นเหมือนพลังงานคนคุยกิ๊ก อ่าคู่จิ้น <laughs> อะไรอย่างงี้ไหมนะคะเดี๋ยวมาดูกันมาเจาะกันนิดนึงนะว่ายังไงนะคะ ขออนุญาตดูให้นะ มีคนเสียดายคุณอยู่แล้วพยายามใช้เวทมนต์เลขกลอะไรอะไรบางอย่างแบบในการที่จะดึงคุณคืนกลับไปอะนะคะใช่เลยอะพยายามแบบถึงขั้นใช้แบบอะไรนะเสน่ห์มนต์เสน่ห์เวทมนต์คาถานะคะอยากได้คุณแต่ถามว่าอยากได้คุณเพราะรักคุณหรือไม่อะไม่ใช่เป็นความเห็นแก่ตัวเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองซึ่งคุณอาจจะเป็นคนเก่งเคยค้ำชีวิตเขาไว้ไหมตอนที่มีคุณอยู่ในชีวิตคือชีวิตคนคนนั้นดีมากนะคะดีดีอะสบายอะนะคะพอไม่มีคุณแล้วมันลำบากไงนะคะก็อยากได้คุณคืนนะคะเพราะว่าเขาเห็นว่าชีวิตคุณตอนนี้ คุณมีชื่อเสียงคุณมีบ้านคุณมีรถยนต์คุณมีความมั่นคงอยู่ในระดับที่ดีแล้วแล้ว นั่นแหละค่ะอยากได้อยากได้คุณเพราะคุณได้ดิบได้ดีนะคะ แต่ใช้วิธีการค่อนข้างไม่ดีเลยนะคะแย่นะคะเพราะว่า เล่นมนต์เสน่ห์เลยนะคะอืมอ่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงขออนุญาตดูลึกๆหน่อยนะคะ เมื่อก่อนเขาไม่เคยสนใจคุณเลยนะ อืมไม่เห็นคุณค่าคุณเลยทำให้คุณเสียใจทำให้คุณร้องไห้เห็นแก่ตัวกับคุณ ไม่สนใจคุณเลยอะนะคะแต่ในวันหนึ่งที่คุณได้ดิบได้ดีแล้วนะมาเสียดายอยากได้คืนนะนะคะ ก็สายไปแล้วเนาะคุณคุณไม่เหมาะกับคนไทยไทยนี้หรอกค่ะนะคะ อืม คุณถ้าอยู่กับเขาคุณจะทุกข์มากนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอสิ่งที่มันงดงามกับคุณคู่ควรกับบารมีวาสนาของคุณคุณต้องได้ความรักที่สุขสบายนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยอดเยี่ยมค่ะทุกคนเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โอบกอดคุณมากนะคะดูแลปกป้องคุณนะภัยอันตรายอะไรต่างๆก้ำกลายไม่ได้เลยนะคะเข้าถึงคุณไม่ได้นะคะเนี่ยไม่มีใครทำอะไรคุณได้เพราะเขาอยู่ตรงนี้กับคุณแล้วนะคะ โอเคเยี่ยมนะคะขออนุญาตดูในส่วนของเนื้อคู่นิดนึงนะจะได้เจอกันแล้วนะนะคะ ไวๆนี้แหละมาแน่นอนนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่ คู่ควรมากที่สุดเลยนะคะ คนนี้เป็นคนจิตใจดีนะคะเป็นความรักที่บริสุทธิ์และจะดูแลคุณได้ดีมากๆนะคะเขาจะปกป้องดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะก็จะเป็นเช่นนี้นะคะเรามาดูกันต่อนะคะ ดวงความรักของสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะเป็นยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ก็ คบกันแบบลับๆคุยกันแบบลับๆนะคะแล้วก็เขาก็ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวด้วยนะคะมีคนอื่นพ่วงเข้ามาคุยเผื่อเลือกสุดๆเลยเจ้าชู้มากนะคะเล่นกับความรู้สึกของคุณเอาไว้เนาะ เป็นยังไงอะคะมันเหมือนมีบทพิสูจน์ใจขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะคะ คุณ คุณก็คงระเบิดลงเหมือนกันนะนะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้าไม่ชัดเจนก็ไม่รอแล้วอะค่ะ ไม่เอาแล้วไม่ต้องการแล้ว เราขออยู่ในที่ของเราอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนคุณมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดขึ้นนะคะ แต่มันก็ ไปในทางที่ดีนะ เพราะว่าในพลังงานความรักตรงนี้คุณจะสมหวังกับคนที่คุณศึกษาดูใจอยู่ คุณจะถูกรัก ถูกหึงหวง มาก หรือว่าคนคนนี้อาจจะไปคุยแล้วเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ แล้วมันไม่มีใครดีเหมือนคุณน่ะ คุณให้ความจริงใจ คุณให้ความรักที่บริสุทธิ์มากเลยอะนะคะ อืม เขาเขาสิ่งที่ไพ่สื่อสารออกมานะ เขาก็บอกว่า คุณคือความปลอดภัยของเขาอะค่ะ เขาน่าจะไปโดนอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะ โดนคนเห็นแก่ตัว โดนการหลอกลวง นะคะ เข้าให้แล้วเจอเวรกรรมเนาะ ถึงได้รู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆอะนะคะ ดีมากที่สุดในชีวิตของเขาอะนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ขออนุญาตดูกันต่อนะคะ มา มาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณน่ะ เขารู้สึกว่าเขารักและผูกพันกับคุณ นะคะ มันเป็นความรักที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แต่รู้อีกทีคือแบบ ก็รักคุณไปแล้วอะ <laughs> ก็รู้สึกผูกพันกับคุณไปแล้วนะคะ อืม คุณเป็นความปลอดภัยในชีวิตเขาอะค่ะ นะคะ แล้วความรักจะเป็นยังไงต่อนะคะ ก็จะได้ลงเอยกันนะ เขาบอกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ พวกคุณจะสมหวัง นะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคนะ เพราะว่าคนคนนี้ก็แบบว่าไปหว่านเสน่ห์ไปเยอะนะ มีตัวเลือกไว้เยอะใช่ไหม คุณก็อาจจะมีศัตรูทางความรัก โดนพุ่งเป้า ชี้เป้าเข้ามาอะไรต่างๆอะนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้เห็นความจริงเนาะว่าเขารักคุณ เขาต้องการคุณ เขาชอบคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ขอเป็นกำลังใจนะคะทุกคนเนาะ คือสุดท้ายแล้วอ่ะความดีของคุณนี่แหละค่ะ ที่เอาชนะใจเขาได้ เพราะคุณอยู่เคียงข้างเขามาตลอดเลย คุณไม่เคยทิ้งเขาไปไหนเลยนะคะ ทำให้เขาได้เห็น ความสดใส ความรักนะคะ อืม ความจริงใจของคุณนะนะคะ แล้วก็ เขาก็กลัวในการตัดสินใจของคุณเหมือนกันนะคะ ว่า ถ้าเขาตัดสินใจช้าคุณก็อาจจะไม่เอาเขา แล้วอะนะคะ ทำให้คนคนนี้ต้องการคุณขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูสุดท้ายนะคะ ความรักของคนมีคู่เป็นยังไง ซึ่งพลังงานของคนมีคู่อะนะคะ ดีนะคะ คือแรกๆคุณเหมือนของตายเนาะ อันนี้ก็ขออนุญาตทำนายตรงๆนะคะ เหมือนของตาย นะคะ วันๆเขาทำแต่งาน เขาสนใจสังคม สนใจเพื่อน แต่กับคุณน่ะ มันเหมือนเขาแสดงความเห็นแก่ตัวชอบให้คุณเอาใจเขาอย่างเงี้ยนะคะ ชอบให้คุณดูแลเขา นะคะ อืม ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักนะ แต่เขาค่อนข้างจะเห็นแก่ตัว นะคะ เอาแต่ใจมาก คนคนนี้เป็นคนที่เอาแต่ใจชอบให้คนอื่นดูแล แต่ตัวเองเนี่ยไม่ทีทใครเลยนะคะ ดูแลใครไม่เป็นเลยนะคะ สอบตกมากเรื่องนี้ แต่ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะคะ แรกเริ่มเขาก็เหมือนมีอะไรให้คุณรู้สึกระแวงนะ อาจจะด้วยเพื่อนร่วมงาน หรือมีข้อความแปลกๆเข้ามา หรืออาจจะไปจับได้นะคะ ว่าเคย เคยนอกใจก็อาจจะมีเหตุเหตุนี้เกิดขึ้น แต่ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักกลับดีขึ้น จากความเปราะบางนะคะ ความอ่อนไหว ง่าย หรือมีคนคอยทำลายความสัมพันธ์นี้อยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้น พลังงานสิ่งที่คอยเห็นขึ้นมาคือแบบ มันเป็นความสุขอะนะคะ มันเป็นความสุขมากๆนะคะ ดูสิ มันเป็นไพ่แบบว่าคนคนนี้เหมือนเขาเปลี่ยนตัวเองเลยนะ จากคนเจ้าชู้ นะคะ หลายใจนะ ตอนนี้แบบโฟกัสที่คุณคนคนเดียว รักที่คุณคนคนเดียว นะคะ คุณสามารถคุมเขาได้ เหมือนเขายอมให้คุณคุมเขานะคะ อืม ด้วยความรักและความเกรงใจด้วยนะ เพราะคุณดีกับเขามากเลยอะค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากสูญเสียคุณไป นะคะ อีกอย่างหนึ่งเวลาคุณที่คุณเด็ดขาดขึ้นมา ก็เป็นพลังงานที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นพลังงานที่แบบ เขารู้สึกขนลุก <laughs> นะคะ นะ ความสัมพันธ์จะกลับมาดีนะคะ จากเปราะบางก็จะกลายเป็นความเข้าใจกันนะคะ เขาจะดูแลเอาอกเอาใจคุณมากขึ้นนะคะ จะพูดเพราะกับคุณมากขึ้น จะอยู่เคียงข้างคุณ ทำอะไรก็จะมีของขวัญมามอบให้กับคุณเนี่ยนะคะ เป็นความรักที่ ดูแลเอาใจใส่ดีนะคะ นี่คือสิ่งที่คนรักเขาจะทำให้กับคุณนะ เขาเขากลัว กลัวว่าจะคุณจะทิ้งเขาอะ ถ้าเขาดูแลคุณไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เนาะ หลายๆคู่ก็จะเข้าใจกันมากขึ้น ช่วยกันทำมาหากินอยู่เคียงข้างกัน นะคะ เห็นความดีของกันและกันในช่วงเวลาที่ หลังจากที่ผ่านความยากลำบากมา เขาก็จะเห็น ในความรักของคุณน่ะนะคะ เห็นความสำคัญของคุณนะ บางทีเขาป่วยเนาะ คุณก็อาจจะดูแลเขาไม่ห่างเลยนะคะ ดูแลดีให้กำลังใจ ทำทุกอย่างเพื่ออยากให้เขาหายนะคะ เนาะ เขาก็จะเห็นความตั้งใจตรงนี้นะคะ พอสถานการณ์ดีขึ้น เขายิ่งจะรักคุณมากยิ่งขึ้น รักแบบแสดงออกเลยแบบไม่กักอะไรเลยนะคะ นะอันนี้คือเรื่องราวดีๆนะคะ ของชาวราศีกุมนะนะคะ ก่อนจากกันไปขออนุญาตนะคะ แจ้งข่าวนะคะ ในเดือนตุลาคมนี่ก็คือเดือนหน้านะคะครูอ้อเปิดคอร์สสอนศาสตร์ไพ่ทาโรต์ออนไลน์นะคะ เป็นครั้งที่ เก้า นะคะ เป็นคอร์สเรียนรอบเดือนตุลาคมนะคะ ค่าเรียนจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นการสอนสดผ่านโปรแกรม Zoom นะคะ แล้วก็สามารถกลับมาเรียนทบทวนซ้ำๆใน Facebook กลุ่มปิดได้นะคะ คุณสมบัติคนเรียนนะคะ ไม่มีพื้นฐานอะไรใดๆ ไม่เคยเรียนมาก่อน ก็เรียนได้นะคะ ขอแค่คุณมีความสนใจในศาสตร์นี้นะคะ อยากจะเรียนนะคะ อยากจะได้ความรู้ประกอบอาชีพก็ยินดีนะคะ มาเจอกันได้นะคะ มีโปรโมชั่นให้นะคะ ถ้าสมัครสิบท่านแรกนะคะ รับฟรีไปเลยนะคะ ไพ่คนละหนึ่งสำรับมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แถมให้ไปเลยนะคะ ใครสนใจรีบมาสมัครนะคะ ทักไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะคะ บอกแอดมินว่าจองสมัครเรียนนะคะ รอบเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็ โอนจองอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนต่างก็ค่อยชำระในวันใกล้เรียนนะคะ คุณก็จะมี เวลาเก็บเงินนะ แล้วคุณก็จะได้มาจองจองทันโปรโมชั่นการแถมไพ่นะคะนะอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเรียนนะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ เรียนเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักหรือเรียนไว้นะคะ เป็นความรู้ไว้ก่อนไม่เสียหายนะคะ ลองเปิดใจดูนะนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ยังรับสมัครอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ในการติดตามสนับสนุน เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ